สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 นะพี่น้อง วันนี้ก็มาเบิ่งสวนคือเก่าครับ หลังจากมาอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะพี่น้อง น้ำมันขึ้น น้ำขึ้นแล้วเฮ็ดให้บักพร้าวมันโค่นพี่น้อง มันโค่น พร้าวล้มหลายต้น เพราะว่าดินมันเป็นดินใหม่นะพี่น้องเนาะ พอดินใหม่ปุ๊บ เฮาเฮ็ดใหม่แล้วมันบ่แม่นสวนเก่านะพี่น้อง มาบุกเบิกใหม่แล้วข้างล่างมันยังเป็นไม้ มีเศษหญ้าเศษหยัง มัน เวลามันเปื่อยแล้วมันฝนน้ำมันขึ้น มันก็เลยเฮ็ดให้ข้างล่างมันหลวม หลวมแล้วเฮ็ดให้ต้นไม้เซ เอาพุ้นนะ โอ้ย สิค้ำไหวเนาะนี่นะ ล้มระเนระนาดพี่น้องเอ้ย ต้องเอาขึ้น บ่เอาขึ้นก็เสียหาย บักพร้าวประมาณ 2 ปีแล้วพี่น้อง ปีหน้าก็ติดหน่วยแล้วนี่ มันล้มติ นี่ ผมสิพาพี่น้องมาเอาอันนี้ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาพร้าวขึ้น ที่การกะบ่มีหยังพิเศษดอกพี่น้อง มีหยัง ไม้บ่พอดอกพี่น้องเอ้ย พร้าวล้มตั้งหลายต้น ซื้อไม้เพิ่น ซื้อไม้ไผ่จากข้างสวนเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเอาลง หลายปีแล้ว อ่ะ ตอกไม้ค้ำยันกันพี่น้อง อยู่บ่ดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป ดีกว่าบ่เฮ็ด ถิ่มไว้ก็สิ ถ้ามันฟื้น ถ้ามันดี บ่ตายแต่ว่ามันสิตั้งตัวได้บ่ เกิดมันนอนไปเลยมันก็สิ ถ้ามัน เวลาเป็นลูกก็สิยาก ตั้งตัวยากพี่น้อง ก็เลยต้องซอยมันแหน่ นี่เตรียมอุปกรณ์ มีเสียก เสียก เนี่ยพี่น้อง เด้อ เสียกมัด มัดเสาค้ำยันให้มัน บ่ให้มันพังเลยก่อนพี่น้อง ดัน อึ๊บ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นบ่แม่นน้อยๆ ปีหน้าได้กินหน่วยเด้อนี่ 2 ปีแล้วพี่น้องต้นนี้ พร้าวมันหลวม ไปดินมันหลวม พอดินหลวมปุ๊บแล้วก็เฮ็ดให้บักพร้าวมันเอน มันตั้งโตบ่อยู่พี่น้อง น้ำท่วมร่องสวนจนไอ้นั่นเบิดเอาโลด ร่องสวนจนย่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ย่างแบบข้างล่างมีแต่น้ำ ค้ำมันไว้ส่ำนี้ก็ยังดีพี่น้อง ดีกว่าบ่ค้ำ อ่ะ ปล่อยมันลงมาบัดนี้ อยู่วะ ทางกีฬาก็ยังซอยได้ระดับหนึ่ง สงสัยต้องได้ตอกใหม่พี่น้องเอ้ย มันตั้งโพด มันบ่เอน สิตอกใหม่ ตอกบ่พอ ตอกใหม่ ตอกใหม่ ถอดได้บ่เนาะบัดทีนี้ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ด บ่เคยเห็นก็ต้องหาวิธีแก้ เออ นี่บ่เลิกเท่าใด ตัวนี้ที่สิถอดได้บ่นะ หาวิธีแก้ตามสถานการณ์เอา เพราะฉะนั้นก็สิเกิดความเสียหายหลายกว่านี้ โอ้ แม่ง หลาย ตาย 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 ได้บ่นี่ คนซอยพี่น้อง เดี๋ยว เออ ขึ้น อึ๊บ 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 โอ้ย โอ้ย มันต้องตอกให้มันเอียนก่อนนี่พี่น้อง ตอกให้มันนอนก่อนนี่ ยังสิดันขึ้น แต่มันดันบ่ขึ้น โอ้ย นี่คักแน่ๆ เด้อฮะ ตาย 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 อ่ะ ค้ำไว้ก่อน ชาวสวนจำเป็น พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เคยพ้อปัญหาแบบนี้พี่น้อง คิดแต่ว่าปลูกแล้วก็แล้วนะ ของก็บ่ได้มาอยู่เฝ้าบ้านละ พอน้ำขึ้น น้ำขึ้นมันก็เอ่อขึ้น น้ำขึ้นมันเอ่อขึ้นมันก็เฮ็ดให้ร่องมันดินหลวม ดินหลวมแล้วไง ฟ้าก็โค่นตัวมาดิ หาวิธีค้ำ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนพี่น้อง อุ้ย ไม่ต้องเงี้ยแค่ขนาด ตาย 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 พ่อดอกพี่น้องเอ้ย ล้มสามถึงสี่ต้น เฉพาะร่องนี้นะ ของอื่นบ่ทันนับ ไม้ก็เบิดแล้ว กี้มันตอกตั้งไป ตอกตั้งไปแล้วมัน บักพร้าวตั้งบ่พอ บักพร้าวที่เห็นนี่ เป็นบักพร้าวรุ่นสองพี่น้อง อันนี้มันรุ่นสองแล้วนี่ รุ่นปลูกทดแทนครั้งแรกนะ ครั้งแรกมัน 3 ปีมันติดลูก ติดลูกแล้ว แก่แล้วได้กินแล้วก็มีนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นสอง ปลูกเสริม 2 ปีที่แล้ว ปีหน้าก็ได้กินหน่วย ติดหน่วยพี่น้อง ปีหน้าก็ได้ผลผลิต ขายได้แล้ว แต่ว่ามัน น้ำมันมาหนุนก่อน มันเลยเฮ็ดให้ดินร่องสวนนี่มันเป็นสวนใหม่แล้วเฮ็ดให้มันร่องสวนมันหลวม ข้างล่างหลวมแล้วก็เฮ็ดให้บักพร้าวทรงโตบ่ได้พี่น้อง ก็เลยต้องหาวิธีแก้มัน หามันดีขึ้นพี่น้อง แก้ไปตามสถานการณ์ มือใหม่หัดทำ มือใหม่หัดทำสวน เพราะว่าเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย ซ้ำมีกำลัง ซ้ำมีลมหายใจ ซ้ำเฮ็ดได้ สู้ไป อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ด ตามกำลังเจ้าของ พี่น้องเอ้ย ฝืนก็บ่ได้ ฝืนก็เป็นการทำลายเจ้าของอีก มัดมาทีนี้พอเฮาได้ฉากมาหยังแล้วก็มัด เอาเสียกตึงสองอันนี้ไว้เป็นง่ามพี่น้อง เป็นง่ามเป็นบารับไว้ มันก็สิทรงโตได้หน่อยหนึ่ง ตอนนี้ผมกำลังเอาน้ำออกพี่น้องเนาะ พอดีทางประตูน้ำใหญ่เขาเจ้าปล่อยน้ำออกให้อยู่ น้ำกำลังลง น้ำลังลง น้ำมาลง น้ำลงปุ๊บนี่ก็สิซ่อยได้หลายเติบพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้ดินแข็งขึ้นนะ ไอ้ช่วงที่ซุมที่เฮาตั้งไว้แล้วนี่มันก็สิทรงโตได้ง่าย เพราะว่าดินมันแข็ง ซุมเฮ็ดบ่ทันแล้วเนี่ยก็สิได้ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮ็ดมื้อเดียวบ่แล้ว มาผู้เดียว มาหลายคน แต่ว่ามีแต่แม่ญิงพี่น้องเนาะ แต่ว่าแถวพู้นผมเฮ็ดไปแล้ว แถวนั้นแล้วเลย ประมาณห้าหกต้นแล้วเบิดละ มันต้นบ่ใหญ่ แต่พวกนี้มัน 2 ปีแล้วยังหนักหน่อยหนึ่ง ต้องใส่ไม้หลายท่อนต่อค้ำมาพี่น้องเนาะ อ่ะ เอาอีกต้นหนึ่งพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ ร่องเดียวกันเลยนี่ นะพี่น้องนี่ นี่ โคนเห็นมัน เห็นไหมครับ เอียงกะเทเลยเด้พี่น้อง เอียงกะเทเลย วิธีการก็เฮ็ดคือเก่าแหละพี่น้อง คือเก่า ลองมาวัดระยะกันเนาะ ดึงขึ้น มันต้องอยู่ระนาบนี่เนาะ มันจั่งสิตั้งขึ้นจั่งซี้ได้ โอเคพี่น้อง ตอกเสานำกัน เอา นิดนึงเพื่อจะได้เห็นคนตอกนำ เอามา เอ้ย อีกอันหนึ่งพี่น้อง เป็นง่าม ต่อให้เป็นสอง ให้คู่ ให้มันล็อกคู่พอดี มันจั่งสิบ่เอียงหนี บ่พอพี่น้อง ยังหลาย อีกหลายมื้ออยู่ดอก มันสิได้เฮ็ด เบิ่งท่าทางแล้ว มันคือสิบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย เอา เอาพี่น้อง ดีแต่ว่าดินมันหล่ม ดินมันหล่มมันตอกได้ดีอยู่พี่น้อง ดินแข็งนี่เบิด เบิดกำลัง เฮ้ย เอาเรื่องคือกันพี่น้อง เอาเรื่องคือกัน แล้ว หนึ่งสองต้นสามต้นก็ยังดี อาทิตย์หนึ่งมาทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันธรรมดาก็เฮ็ดงาน อุ้ย เฮ้ย มันจังเมียเดี๋ยวขนาด โอ้ พี่น้องเอ้ย โดนๆ เฮ็ด จับค้อนจับอันนั้นทีหนึ่ง อันนี้มีสายเคเบิลนะพี่น้อง เขาตัดถิ่ม เขาบ่เอา เอา โอ้โห ว้าย โอ้ย ไป ไป เอ้ย ทำไมก็พี่น้อง มันมัดบ่ได้ ทำให้มันมัดได้ก่อน เอ้ย เอาเรื่องพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกันว่าล่ะ ลงทุนลงแฮงก็บ่ได้เนาะ เฮ็ดไปก็หลาน น้องให้นุ่งนี่ กิน หลานก็ได้มีอาชีพ เศรษฐกิจย่ำแย่ เฮ็ดธุรกิจบ่ได้ก็มาอยู่สวนพี้ ปลูกผักปลูกหญ้าขาย ปลูกพร้าวขาย เก็บพร้าวขายแต่ละเดือนก็พอได้เลี้ยงชีพอยู่ตั๊วพี่น้อง ยามเฒ่ายามแก่ก็ได้ เฮ็ดไปตามกำลัง ตามกำลัง ตามโอกาส โอกาสมีก็เฮ็ด อื้อ โอกาสบ่มีก็สิบ่ได้เฮ็ดมันแหล้ว บ่ไหวอะ ถือว่าเป็นวาสนาอยู่ พี่น้องเอ้ย มาแต่ต่างจังหวัด มาได้มีโอกาสได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนำเพิ่น มันเลยบ่เคยเฮ็ดก็ได้เรียนรู้ ถือว่าโอกาสดีพี่น้องเอ้ย โอ้ มันแข็งแท้วะนี่ ไอ้อัน อิหยังล่ะ เอิ้นหยังล่ะ สายเคเบิล บ่ได้ลักมาเด้อพี่น้องเด้อ เขาตัดถิ่มกองอยู่ก็เลยเก็บมาใช้ประโยชน์ซะเด้ ตัดถิ่มอยู่ข้างบ้านนั่นล่ะ เขาต่อเขาเปลี่ยนสายใหม่ก็บ่จัก กองอีหลีอยู่ก็เลย โอ้ ดีแท้วะ ไปใช้ประโยชน์กันนะ ซั่นดอก ดีพอดีพี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็แล้วพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน ป๊าดโธ่ ทั้งฮ้อนทั้งอันนั้นที่หั่นน่ะ นี่ขนาดนี้ที่ฮ่มบักพร้าวเด้อพี่น้อง นี่ใส่มีดเขาเนาะมัน บ่แล้วครับพี่น้อง ยังต้นหนึ่ง ลองนี่นะ ต้นนั้นต้องเฮ็ดให้ จั่งใดก็ต้องให้แล้วมื้อนี้ เพราะว่ามันต้นใหญ่พี่น้อง ปล่อยถิ่มกะเสียดาย ค่ามันตาย หรือค่ามันตั้งโตบ่ได้ มันก็สิเสียของซื่อ เนี่ย มีต้นหนึ่ง ลองมีสองต้นพี่น้องเนาะ มีต้นหนึ่ง เอ็นนี่ มีต้นหนึ่งพี่น้อง ย ซ่างเป็นจั่งซี้ บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ บ่คิดว่ามันสิล้มพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่ามันสิเอน เนี่ย ขึ้นบาดขึ้นบาดเด้อพี่น้องเด้อ มาผู้เดียวบ่มีคนจับกล้องให้ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกร่องหนึ่ง สิพาไปเอาบักพร้าว บักพร้าวมันแก่ไป ไปทดสอบกันพี่น้อง นี่ยังไง ตามร่องเอา เอา หักซะละ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งบักพร้าวนำกัน ร่องนี้มันคือถ้าหักเด้อ หักนี่โทรศัพท์นี่พังเบิดเด้อพี่น้อง อึ๊บ โอ้โห มันแม่นร่องนี่บ่ล่ะ โอ้ย บ่แม่น อีกร่องหนึ่ง อีกร่องหนึ่งพี่น้อง ผิดร่องแล้ว ร่องบ่เป็นหยัง ไปมาใกล้ต้นมัน พี่น้อง แก่ไปนี่ ผมก็เบิ่งบ่เป็น ว่าแม่น นี่ อุ้ย มันได้ก็สิได้แซงเด้อ อุ้ย ตาย นี่เนาะ มันได้ก็สิได้แซงนี่ เบิ่งบ่เป็นนะพี่น้องเนาะ เอา เสียสละจักหน่อยพี่น้อง พาเบิ่งจักหน่อยก่อน มือใหม่ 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 ทางไหนล่ะ โอ้ อ่อนอยู่มั้ง อ่อนอยู่มั้งพี่น้อง หน่วยมันเป็นแมงพอดีพี่น้อง หน่วยเป็นแมง ถ้ามันบ่แก่กะบ่เป็นหยัง มันเสีย หน่วยมันบ่สมบูรณ์ ถือว่าถิ่มไปเนาะพี่น้องเนาะ อยากบ่แก่ โอ้ โอ้ ใช้ได้พี่น้อง พอดีเลย สามหน่วย พี่น้อง อุ้ย กำลังเป็นหนังหมู พร้าว หวานหวาน ลองชิมกันนะ เอิ้นบักพร้าวสมุทรสาครพี่น้อง บ้านแพ้ว บักพร้าวบ้านแพ้ว หวานคัก หวานคัก สิได้เอาไปฝากซุมอยู่เถียง มื้อนี้มาหลายคนพี่น้อง แต่มาเฮ็ดอันนี้ผู้เดียว <laughs> ที่เหลือก็เป็นแม่ญิง กำลังหิวๆ พอดีพอดีเลย หวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย บักพร้าวแถวนี้มันหวาน มันเป็นหยังคือหวาน เพราะพื้นที่มันน้ำมีสองรสพี่น้อง น้ำเค็มกับน้ำกร่อยนะ มันเลยให้บักพร้าวมีเอกลักษณ์มากที่สุดในประเทศไทยนะพี่น้อง บักพร้าวนี่หันว่าบ้านแพ้วนี่ขึ้นชื่อที่สุด บ่มีคำว่าบ่หวานนะพี่น้อง สวนใดก็หวานคือกัน เพราะว่ามันพื้นที่มันลักษณะการ ลักษณะของไอ้จุดเด่นของพื้นที่เขาคือกัน น้ำเค็มน้ำกร่อยเนาะพี่น้องเนาะ มีสองรสมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำมะพร้าวหวาน อีกอย่างมะพร้าวมันมักเค็มๆ แน่เนาะพี่น้อง อ่ะ โอเคพี่น้อง ขอเก็บบรรยากาศเฮ็ดสวนมะพร้าว กับมีโอกาสได้มาผ่าบักพร้าวกินพอดีนี่ ด้วยแรกของสวนเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้นี่ก็ อันนี้สองหน่วยนี่ก็สิไปถวายเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนจักหน่วยหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าหน่วยนี่ผมลองแล้ว บ่ได้ถวายเพิ่น บ่ได้ให้เพิ่นกิน เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าแม่ธรณีผู้ปกปักรักษาสวนหม่องนี้ก็ เพิ่นก็สิได้ผลผลิตก็สิได้ดีใจนะ ว่าลูกว่าหลานปลูกได้ผลผลิตก็ให้ถวายเพิ่นก่อน เอาถ้วยถวายเพิ่นก่อนเนาะ แล้วเฮาจึงกินทีหลังเนาะพี่น้อง มีสองหน่วยก็สิได้เอาไปถวายเพิ่น โอเคพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เนาะพี่น้อง วันอาทิตย์ ก็ถือโอกาสสวัสดีแล้วก็บ๊ายบายพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ